มาต่อกันกับรอบสุดท้ายนะครับ EP 3 นะ กับการเล่นเกมกับ iQOO Neo 10 เหมือนเดิมนะครับ Honkai Star Rail นะ เกมนี้ผมได้ไปซื้อรหัสมาใหม่นะครับ นี่ รู้สึกว่าเข้ามาแล้วเนี่ย มันกระตุกมากกว่ารหัสที่เป็นแบบเริ่มต้นที่ผมเล่นมาเองนะ ก็คือแบบรหัสแทบไม่ได้เล่นนะครับ ไปจัดมานะทุกคน ไม่รู้ว่าคุ้มไหม setting ครับ ปรับสูงสุดหมดเลยตามนี้ ผมก็ยังไม่รู้ว่าต้องเดินไปเล่นตรงไหนเหมือนเดิมนะ นี่เดินในล็อบบี้เนี่ยก็มีแบบ 56 40 เป็นบางช่วงนะ
Ah, just like the golden years.
รู้สึก ว่าตัวละครมันเยอะแล้วแบบ มันจะกระตุกขึ้นนะครับ จะลองเดินไปทางนู้นละกัน
Time to wake up from the dream.
Hey, excuse me.
If I don't play,
I was here first.
I'll break even.
Hey, excuse me. I was here first.
นี่คืออะไรไม่รู้นะ ผมกดเข้ามั่วๆ เหมือนจะมีการต่อสู้แล้ว โอเคนะ น่าจะเป็นการสู้กันนะครับ ไม่ใช่เอาตัวละครมาย่อยนะ โอ้
I hope for an end to strife in the world, please.
ดูดิมีอะไรให้เล่นเยอะเลยนะ นี่
Quiet down.
โอ้โห ตีทีเดียวแทบตาย
Pay attention.
เนี่ยเฟรมอยู่ที่ 49 เมื่อกี้
Dreams of a past life are now,
ลองกดดูครับดู
though life is as a speck of dust.
นี่
It dances still in grace.
ลองวัดความร้อนดูนิดนึงนะ ปึ๊บ 44 45 นะครับ เกมนี้ ค่อนข้างร้อนนะ ค่อนข้าง ตอนนี้เนี่ย ความร้อนก็กลางๆนะครับ เริ่มมาทางร้อนแล้ว ไม่ตายด้วย กดไปทีนึง
Will be swept away
อันนี้น่าจะเป็นฮิวนะ
by the wind of time. Ninjutsu is ever.
โอ้ย อะไรอะ เป็นไง โคตรเท่
Not yet time to return.
โอ้กดทีกระตุกเลยนะเมื่อกี้
Not yet time to return.
เนี่ย แล้วไงต่อ
The harmony will soon play in unison.
You'll do. You hold some academic. Pay attention.
Dazzling ninja, here to vanquish! Painting!
You'll do. There's more to life than drawing breath. Pay attention. Have we met before? Every petal in life's garden will be swept away by the wind of time.
Please, quiet down.
น่าจะประมาณนี้ก่อนไหมทุกคน เนี่ยลองกดดูฟึบเนี่ยโอ้ดู
Time to return.
เฟรมตกเลยนะ กดที
Not yet time to return.
นี่
Not yet time to return.
39 38อ้าว อะไรหมด ตอนนี้ถ้าถามว่าร้อนไหมตอบได้เลยว่าร้อนนะครับ ดู 47 แล้วนะตอนนี้ ร้อนค่อนข้างเร็วนะครับ กับเกมนี้เลยนะ น่าจะเป็นเกมแรกเลยนะครับ ที่ผมรู้สึกว่ามันร้อนเร็วมากๆนะ กินสเปคด้วยนะครับ แล้วก็ กดทีเนี่ย เอฟเฟกต์สวย FPS ตกบ้างนะครับ แต่ถือว่ารับได้นะ ยังไม่ต่ำกว่า 30 เนี่ย ผมว่าโอเคมากๆ เกมต่อมานะครับ Solo Leveling นะ เกมนี้ปรับสุดนะครับ อันนี้ยังเป็น ID ของผมเองอยู่นะSetting นะครับ เราปรับ สุดหมดเลย นี่ตามนี้นะครับ อันตรงคุณภาพพื้นผิวเนี่ย สามารถปรับได้แค่สูงนะ สูงมากยังไม่รองรับ โหมดเนี่ยก็เปิดเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยเหมือนเดิมเหมือนกันหมดนะครับ ทุก EP เลย
Time for a counterattack. An opening! An opening!
I don't know what he's trying to do, but don't let your guard down. Attack him again, Q.
It's over. I'll end this! I see it all. Too slow. You think I'm going to miss? This is the... Time for a counterattack. This is the end! I'll shred you! To the front. Too slow. I see it all. Time for a counterattack. An opening! You can't avoid it! Tearing through! An opening!
Let me show you something. No matter how monstrous his strength is, he must be tired after fighting a dungeon boss and 7 hunters. Swinging that little toothpick around at half strength won't stop me!
I'll shred you! This is the end! I'll cut you in an instant. It's over. An opening! I'll end this! You can't avoid it!
All C ranks are the same!
I need a break. Let's be. I see it all. Too slow. This is the end! To the front. Too slow. Tearing through. I'll shred you!
You're so arrogant!
I'll end this! You can't avoid it! You think I'm going to miss?
An opening! Tearing through.
จบเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้นะ กับเกม Solo Leveling นะครับ ความร้อนเนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณ 45-44 นะ เพราะว่าอันนี้ผมก็เล่นต่อจากเครื่องร้อนๆเลยนะครับ เกมต่อมานะครับ Ark นะทุกคนมาปึ๊บ Setting ปรับเป็นสูงสุดหมดเลย High เรียบร้อยนะครับ Resolution ปรับเป็นสูงสุดมาครับ เหมือนจะเข้าที่เราเล่นต่อไปเลยนะ ก็คือเกมนี้เนี่ยเล่นได้อยู่แค่ 30 เฟรมนะครับ อันนี้เกมมันยังไม่เปิดให้เราเล่น 60 เฟรมนะ เราก็จะเล่นได้ 30 เฟรมนะครับ มันก็รู้สึกไม่กระตุกแต่ว่าเฟรมน้อยนั่นเองนะ เนี่ย frame rate มันไม่ได้เยอะนะครับ เนี่ยก็ 30 เฟรมนะครับ ภาพสวยดี เงาแบบคมกิ๊บ หรือว่าใครอยากเล่น 60 เฟรมเนี่ย ก็จะมีตัว พาร์ทนะ ให้เราเติมแล้วก็ใช้คำสั่งปลดล็อกได้นะครับ แต่ราคาก็ประมาณน่าจะ 200 ต่อเดือนเนาะ ผมก็เลย ไม่ได้สมัครไว้นะครับ เคยสมัครอยู่รอบหนึ่งนะ เนี่ย เฟรมก็อยู่ 29 30 นะครับ เล่นได้สบายๆนะ ลองลงน้ำดูนะ ฟึบ นี่ โอ้โห จะมีตัวอะไรมากัดเราไหม เนี่ย 30 เฟรมสบายๆนะ สะบัดหน้าจอก็เฟรมไม่ได้ลดอะไรนะครับ มันจะรู้สึกช้าเฉยๆ เพราะว่าเฟรมมันน้อยนะครับ เนี่ยก็ เรื่อยๆนะทุกคนเกม Ark นะครับ เกมต่อมานะครับ Car X นะทุกคน นี่กราฟิกปรับเป็นสูงสุดสูงสุดนะครับ Motion Blur ปิดไว้ แล้วก็อันล่างปิดไว้นะครับ เฟรม 29 เฟรม 30 37 นี่ อ่ะ 33 27 ดูดิ ผมว่าเกมนี้ยิ่งอัปเดตยิ่ง ทำเฟรมได้น้อยนะ เนี่ย นี่ครับ 45 เฟรมเหมือนโดนล็อกไว้เลย 46 น่าจะเป็นเพราะว่าเครื่องร้อนหรือเปล่า แล้วก็เกมนี้เนี่ยผมเคยลองแทรกเฟรมด้วยนะครับ แทรกไป 144 นะ ก็ถือว่า ลื่นนะครับ ตาเราเห็นเนี่ยคือลื่นเลย นี่ โอ้ กระตุกกระตุก 25 เฟรม ภาพก็แบบ แปลกๆนะเนี่ย ตรงที่มีต้นไม้เยอะๆ เนี่ย ดูบางทีมันจะลื่นก็ลื่น บางทีอยากจะ ลดเฟรมลงก็ลดนะครับ ถ้าถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะ เกมสุดท้ายนะครับ HOK นะตัวนี้อันนี้เป็นเซิร์ฟน่าจะ global หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันแทรกเฟรมไม่ได้นะครับ แต่ว่าเฟรมดิบๆของมันเนี่ย ปรับได้ Max นะครับ Max นี่ก็คือ 120 เฟรมนะ Resolution นะครับ ปรับเป็น Ultra นะ ภาษาไทยเหมือนจะยังไม่มีนะครับ เพราะว่าใน store ไทยยังโหลดไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ มาครับ ดู frame rate 120 นะ อันนี้เนี่ยจะ feel เดียวกับ ROV นะครับ คือ มันลื่นนะ มันลื่นอยู่แล้ว 120 fps เนี่ยก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ลองกับมือถือที่เป็นแบบราคาต่ำกว่านี้นะ สักแบบ 5-6 พันอะไรแบบนี้ว่ามัน Optimize มาให้เปิดได้หรือเปล่า
First blood. An enemy has been slain.
My sword.
Get out of there!
Tower attacks become more powerful with each.
Get out of there!
Pull back as soon as an enemy tower targets you.
Rampage. Double kill. Rampage. Get out of there!
Pull back as soon as an enemy tower targets you.
Get out of there!
Tower attack.
Keep pushing toward the high ground. An enemy has been slain.
Legendary!
I'm just getting warmed up.
Get out of there!
Pull back as soon as an enemy tower targets you. Charge!
Gaze at the blade.
Killing spree. Double kill. I'm just getting warmed up.
Attack the marker!
Job.
We've destroyed all the enemy towers in a lane. Now destroy the crystal.
Your team has destroyed a turret.
Stay away. I have to say, I'll follow the will of my sword. Even by outer city standards.
The Overlord and
Get out of there!
Tower attacks become more powerful with each hit. So
Get out of there!
moving out. Tower attacks become more powerful with each hit. So pull back.
Get out of there!
Fabulous. Tower attacks become more powerful with each hit. So pull back. Executed. Double kill. Victory.
มาสรุปกันดีกว่านะกับการเล่นเกมมาทั้งหมด 3 รอบนะครับ แล้วก็คลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะเอาไปรวมกับ 2 คลิปที่เหลือด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะอัปโหลดให้เป็นคลิปใหม่อีก 1 คลิปแล้วกันนะ กับการเล่นเกมกับ iQOO Neo 10 เครื่องนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเล่นได้ลื่นแล้วก็ความร้อนเนี่ยค่อนข้างน้อยนะ รู้สึกร้อนมือเนี่ยคือฮงไคเกมเดียวนะครับ เกมอื่นนอกจากนี้เนี่ยไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากอาจจะเป็นเพราะว่าแผ่นระบายความร้อนของตัวนี้เนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็เลยระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ แล้วก็มีคนสอบถามเข้ามานะครับว่าชิป Q1 Q2 มันแทรกเฟรมได้ไหม iQOO Neo 10 แทรกเฟรมได้ไหม ถ้าเราอยากแทรกแบบปกติเนี่ยแทรกไม่ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีการใช้งานคำสั่งนะทำให้มันแทรกได้ทุกเกม แบบเกมที่ไม่รองรับก็แทรกได้นะครับ อะไรประมาณนี้เลยนะ อาจจะลองทำให้ดูเป็นคลิปหนึ่งละกันนะครับ กับการแทรกเฟรมนะครับ กดสูตรไปเนี่ยปุ๊บชิป Q2 ทำงานเนี่ยเข้าเกมไหนไปเนี่ยแล้วแต่เราเลือกได้เลยนะว่าจะเอา 120 หรือว่า 144 นะครับ ก็เกมนั้นก็จะเป็นให้เลยนะครับ ถ้าถามว่าลื่นไหมลื่นนะครับ ในสายตาเราเนี่ยลื่นแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัววัด FPS วัด frame rate เนี่ยขึ้นเป็น 120 ด้วยนะครับ ใครอยากดูก็ลองคอมเมนต์มานะครับ นี่ผมไปโหลดแอปมาแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นเกมได้ครบจบในตัวเดียว ส่วนเรื่องกล้องนะครับ เดี๋ยวผมจะมีมาให้เทียบ 2 รุ่นนะครับ มี 2 รุ่นนะกำลังมา 1 รุ่นนะครับ มีอยู่กับผมแล้ว 1 ตัว เดี๋ยวจะลองเทียบพร้อมกัน 3 รุ่นนะครับ โอเค คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปรีวิว iQOO Neo 10 เครื่องนี้นะครับ ใช้งานมาน่าจะ 3 เดือนแล้วนะ ใช้แบบเล่นเกมอย่างเดียวเลยนะตอนนี้ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ไปละ